ดังข้างต้นนะที่กล่าวไปแล้วว่าตัวเชื่อมประพจน์นั้นนะหรือ connective นะ จะมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะตัวเชื่อมประพจน์ตัวที่หนึ่งคือคำว่าและ นะและแทนด้วยตัว เครื่องหมายสัญลักษณ์นี้นะครับเป็นสามเหลี่ยมนะชี้ขึ้นข้างบน หรือนะครับคล้ายๆตัว V สามเหลี่ยมชี้ลงล่างถ้าแล้วก็จะเป็นลูกศรชี้ไปทางขวานะครับก็ต่อเมื่อก็จะเป็นลูกศรนะครับชี้ ไปข้างหน้าและข้างหลังและนิเศษนะครับก็จะเป็นเครื่องหมายนี่นะครับนิเศษ นี้ในการ เรียนวิชาตรรกศาสตร์นะครับก็จะมีตัว ประพจน์ที่เขาแทนสัญลักษณ์นะครับ คือการแทนค่าความจริงด้วยตัว T ซึ่งย่อมาจากคำว่า true นะ หรือเป็นจริงนั่นเองนะครับการแทนค่าความเท็จด้วยตัว F นะครับ false นะครับ เป็นเท็จ งั้น นี้เพลงตรรกศาสตร์เพลงนี้นะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยร้องเพลงให้ ขึ้นใจนะร้องให้จำสามารถใช้เพลงนี้นะครับ ไปเป็นองค์ประกอบในการทำวิชาตรรกศาสตร์นะครับ ต่อไปในวันข้างหน้าได้ นานแสนนานนะครับและเป็นการจำที่ง่ายที่สุดนะครับ นะยกตัวอย่างเช่นในเพลงนี้นะครับแล้วก็เห็นบรรทัดแรกนะครับ และก็จะเป็นเครื่องหมาย นะลูกศรชี้ขึ้น หรือก็จะเป็นลูกศรชี้ลงหรือตัว V ถ้าแล้วนะครับก็จะเป็นลูกศรชี้ไปทางขวาก็ต่อเมื่อก็จะเป็นลูกศรนะครับมีทั้งหน้าและหลังนะครับ ในเพลงนี้ร้องยังไงนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับ จริงและจริงเป็นจริง เท็จหรือเท็จเป็นเท็จ ถ้าแล้วเป็นเท็จมีจริงเท็จเพียงเหตุผลเดียวก็ต่อเมื่อนั้นไซเป็นอย่างไรไม่ยากจริงเชียวถ้าเหมือนกันเพียงนิดเดียวจะได้ผลลัพธ์เป็นจริง ร้องให้ได้นะครับร้องสักสี่ห้าเที่ยวพอจำได้แล้วก็สามารถนำ เพลงนี้นะครับ ไปประกอบในการทำโจทย์ของวิชาตรรกศาสตร์นะครับได้ง่ายขึ้น นะครับ ดูนะครับตารางค่าความประพจน์ของ P และ Q นะครับ P และ Q นะตารางนี้ทุกคนต้องจำให้ได้นะครับ ต้องจำให้ได้นะครับ เพราะว่าถ้าจำค่าประพจน์ค่าความจริงของประพจน์ P และ Q นี้ไม่ได้ก็ไม่สามารถที่จะนำไป ทำโจทย์อื่นๆได้เลยนะครับในที่นี้เรา มีตารางค่าความจริงของประพจน์เพียงสองประพจน์นั้นคือประพจน์ P และ Q นะ จริงๆแล้วมันมีประพจน์ R ด้วยนะในที่นี้เรามาเรียนรู้ ประพจน์สองประพจน์ก่อนนะครับคือ P กับ Q นะ ค่าความจริงของ P นะครับมีอะไรบ้างก็มี นะครับ จริง จริง เท็จ เท็จ นะและค่าความจริงของประพจน์ Q ก็มี จริง เท็จ จริง เท็จ นะครับในตารางนี้นะครับพวกเราต้องจำให้ได้นะครับทุกคนต้องจำให้ได้นะเพราะเป็น เริ่มต้นของการที่จะนำประพจน์ต่างๆเนี่ยไปหาค่าความจริงหรือเท็จนะในตารางถัดๆไป